เธอเธอเธอเฝ้าเก็บมะเขือให้ฉันถามก่อนเจ้าว่าผู้หญิงมักคนเลวนี่มันจริงบ่เดี๋ยวจะฝ่าเด้อให้ให้ขยายความคำว่าคนเลวก่อน
เออ เขาเรียกจั่งใด
เออ อันนี้เป็นนิยามแหมเออ
เออ
คนเลวแบบว่าผู้ชายนี่เจ้าชู้นี่เออผู้หญิงมาคักเด้สเปคแล้วล่ะไป
อืม
แล้ววันนี้ก็ดิ้งดื่มนี่เออ
อืม
ทุกอย่างอ่ะดิ้งดื่มดูดนะเออสเปคเขาแหมเฮ็ดจังไดเจ้าว่ามันจริงบ่อันนี้
เอาทุกวันนี้มันเป็นโลกเสรีเด้อครับผม คันเจ้าสิมานั่งสวดมนต์ไหว้พระ นั่งอยู่ซื่อๆบ่กินเหล้าบ่สูบ เอ้ยเหล้าอันยาบ่สูบเหล้าบ่กิน เออ
เป็นหยังฮะ
เขาก็บ่มักเด้พวก
ก็มักอยู่
เขาคบคนที่อยากเป็นเพื่อนกับเขาบางคน บางคน แต่ว่าคันที่มักแบบนี้ต้องไปเอาแบบห่มขาวนุ่งขาวเด้อครับ เด้อ
อื้อหือ
อันแบบนี้อ่ะ
มันบ่แม่นติล่ะ
อันนี้คนเข้าข้างทุกผู้ทุกคนเนี่ยเนี่ยไม่หยังเอาไม่หยังไม่หยัง
บ่แม่นเดี๋ยวให้ฟังละก่อนข่อยนี่ข่อยเป็นผู้หญิงเด้อข่อยบอกเลย มีอยู่สมมุติว่ามีผู้ชายสิบคนแม่นบ่
อ่า
เออ อันนี้จากความเขียนของข่อยเด้อนี่จากที่ข่อยเจอมาเออ
เออเออว่าว่าเออเออสิบคน
สิบคนนี่
เออ
สิมักผู้ชายแบบว่าบ่ดิ่งบ่ดื่มบ่เที่ยวนี่อยู่ประมาณสองคน
เออ
<laughs> อีกแปดคนนี่
สายธรรมะตัวน่ะสายธรรมะอ่ะ
อีกแปดคนนี่ ไปสายลุย
เอาเขาแบบว่าบางคนมันต้องเพิ่มเพิ่มรสชาติของชีวิต
หาดคอ บอกโอ้
เออขันเจ้าที่มานั่งเดินจงกรมพุทธหนอย่างหนอ
ข่อยเข้าใจแล้วข่อยเข้าใจแล้วกัน
หายใจออกเข้าพุทธหายใจออกเข้าโธเขามันบ่แม่นชีวิตบ่มีรสชาติคันสมมุติว่ามื้อนี้เอเรนเจอร์ไปซิดป่ามื้อหน้าไปหาอันใส่เบ็ดอันใส่อันตุ้มใส่หม้องจังซี่แหมมื้อนี้พาไปเข้าร้านเรามื้ออื่นไปบ้านใหม่จังซี่แหมเออเขามักจังซั่นแม่ยิ่งน่ะ
เออเออเออ เออเออเออ โอ้ ข่อยเข้าใจแล้วค่ะนะ ชีวิตแบบว่าเขาจะว่าบ่ต้องการความจำเจ
ชีวิตไม่ต้องการความจำเจคือชีวิตมันต้องแบบว่ามันต้องการความซ้ำซากอยากเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อว่าเพิ่มเพิ่มความตื่นเต้นให้ชีวิตเข้าใจบ่
บ่ต้องการความซ้ำซาก อ๋อแสดงว่า ผู้หญิงนี่มักการใช้ชีวิตมากๆ
เออแต่ผู้เฒ่าเขาเจ้ายังไปนำผู้สาวเขาเจ้าเนาะสิว่าจังไหนอีเจ้าของสิมาว่าปะเธอปะเฮาปะอันมื้อนี้ก็กินอ้อมนะมื้ออื่นก็กินอ้อมอีกละมันก็ชีวิตขาดรสชาติมันบ่ได้ดอกครับผมเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนรสชาติเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆเข้าใจบ่อ้าวคันมักเขาน่ะสัวเนี่ยจะสิดีหลาย
โอ้ เฮ้ย
สัวจักหน่อยก็ได้ดอกเท่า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 
เฮ้ย